โรงแรมครับอยู่ที่โรงหนังไชน่าทาวน์ทุกคนสุดยอดว่ะ อันนี้ห้องสุดท้ายมีอะไรอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วครับทุกคนสำรวจให้ทั่ว อันนี้เป็นห้องนอน <laughs> ขอดูนิดนึง ข้างล่างนี่เป็นเยาวราชนะทุกคน ข้างล่างนี่ถนนเยาวราชเลยเฮ้ยสติกเกอร์เป็นของคนจีนต้องบอกก่อนว่าโคตรเก่าแก่เลยทุกคนแล้วก็อันนี้ห้องที่เป็นห้องน้ำนะทุกคนนะ โอ้โหดูดิห้องน้ำตรงนี้เป็นโรงแรมแล้วนะฮะเป็นห้องดินเผาทุกคนเฮ้ยโคตร exclusive เลยทุกคนดูดิไม่ได้ขึ้นมาดูกันง่ายๆนะเว้ยทุกคนอ่างอาบน้ำทุกคนนะฮะซึ่งตีทะลุนะฮะดูดิสองฝั่งเห็นปะเนี่ยใส่น้ำขึ้นไปข้างบนแล้วก็คือรองข้างล่างเนี่ยครับโถส้วมแบบนั่งยองนะฮะทุกคน โหโคตรเก่าแก่เลยดูดิเห็นปะ นี่ฮะ นี่เป็น ตึกในย่านของเยาวราชเลยนะทุกคนถ้วยโถโอชามที่เอาไว้ทำสำหรับรองรับแขกที่จะขึ้นมาโรงแรมนั่นเองนะฮะคือผมเข้าใจว่ามีแค่โรงหนังไว้แสดงว่าแต่ก่อนตรงจุดนี้คือใหญ่มากๆทุกคนไชน่าทาวน์ ในมุมของโรงแรมร้างครับทุกคน นี่เรามามองป้ายโลโก้เก่าที่ใกล้มากๆทุกคนนะครับนี่ฮะโรงแรมคาเธ่ย์ยี่ห้อฮิตาชิโอ้โหโลโก้ไม่เคยเห็นเลยอันนี้ก็ยังมีทางขึ้นไปอีก โอ้โห สุดยอด ทุกคน